เนียเนาะ
ครับ
ค่ะ senior ค่ะเดี๋ยวดูตัวต่อไปกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ตัวนี้รุ่นน่าจะรุ่นจู
senior ไหม
senior junior นี่นะ
อ๋อ junior เหรอคะ
น่าจะท้ายห้องครับ
อ๋อท้ายห้อง
เจมตัวแดงมา
มา ตัวแดงเลยค่ะ มาปิดท้ายโอ้โหท่านผู้ชมค่ะ ตูด3ตัวนะคะพื้นที่ประมาณ6 เมตรไม่พอ <laughs> ดูนะคะ มาตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่
ใช่ครับ
เราจะเดินสนามประกวดอ๋อ
ไปประกวด ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นยังไงคะพันธุกรรม อายุ
ตัวนี้เป็นลูก SG ตอง1ครับ111ครับ1เลยครับ
SJ ตองหนึ่ง
SG ครับ
อ๋อ SG ตองหนึ่ง
ใช่ครับ
ค่ะโอ้โหลูก SG เนาะไม่ต้องบรรยายกับพ่อไหนคะตัวนี้
ตัวนี้พ่อเขาเป็น SG แม่เขาเป็นสติงเลย์วินเชสเตอร์ครับ
เอาแม่ อ๋อแม่เป็นสายสติงเล่ส่วนพ่อเป็น
ใช่ครับ
SJ ตองหนึ่ง
ใช่ครับพอเจม
โอ้โหท่านผู้ชมคะ
พอเลย
สุดยอดสูงใหญ่โอ้โห โอ้โหสุดยอดอ่ะพันธุกรรมอายุ
อันนี้อยู่ในอายุช่วง 25-26 เดือนครับตอนนี้
อ๋อเท่ากับวัวตัวเทาเมื่อกี้ใช่ไหมคะโอ้จะลงประกวดได้ด้วย
ใช่ครับ บัวเทาเมื่อกี้นี่จะอายุเยอะหน่อย
อ๋อเยอะแล้ว
เยอะเยอะแหละ พอเจมพอ
คือมากกว่าตัวนี้นิดหน่อย
ครับ
ค่ะแต่ตัวนี้ก็จะมาอายุ26 25 26 เดือน
25-26 ใช่ครับ
ค่ะตัวนี้มีความโดดเด่นอะไรยังไงคะ
คือความยาวเลยครับพอเจม ความยาวครับ
ความยาว
นะครับแล้วก็มัดกล้ามเนื้อช่วงนี้ครับช่วงท้าย
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วก็มีแนวสลังที่ตรงด้วยครับ
มัดกัน
ตัวนี้
มีแนวสันหลังที่ตรง
ครับ
นี่ก็คือมีความโดดเด่นของแม่วัวตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่นะคะท่านผู้ชมคะ
แล้วก็ขาเขาจะเดินแข็งแรงครับตัวนี้
อ๋อเขาเดินแข็งแรง
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นการถ่ายทอดพันธุกรรมมาในของทั้งคู่ทั้งสายแม่และสายพ่อถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ทำให้เขามีโครงสร้างหรือการเดินที่ มีมั่นคง
มั่นคง ใช่
นะคะวัวตัวนี้เป็นวัวที่ค่อนข้าง smooth มากๆนะคะท่านผู้ชมคะสมบูรณ์
ครับ
มีตะโหนกที่ ใหญ่แล้วก็มีแผ่นหลังที่กว้าง
กว้างใช่ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมคะมีการเดินนะคะขาที่แข็งแรงนะคะท่านผู้ชมดูนะคะ
ใช่ครับ
ใหญ่มากค่ะท่านผู้ชมประมาณกี่กิโลคะตัวนี้น้องเอิร์ธ
ครับ โอ้โหตัวนี้ <laughs> อยู่ประมาณ600-700โลได้อยู่
โอ้โห ท่านผู้ชมอยากดูวัวใหญ่มาดูที่นี่นะคะท่านผู้ชมคะ SC Bar ค่ะจากพัฒนามาจากวัวที่มีไซส์ขนาดกลางตอนนี้
ครับ
SC Bar ปรับไซส์มาเป็นไซส์ใหญ่แล้วนะคะท่านผู้ชมใครอยากเห็นตัวจริงนะคะไปดูที่งานประกวดได้เลยนะคะปีคือซีซั่นนี้
ครับ
SC Bar จัดเต็มเนาะ
ใช่ครับ ครับ <laughs> ไปครับ
ไปทุกสนามแน่นอนเลยค่ะ ค่ะค่ะโอเคค่ะตัวนี้ค่ะ
โอเค
มีอีกไหมคะ
ทีนี้ก็จะเป็นรุ่นเล็กรุ่นคราฟครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูรุ่นเล็กดูได้ในคอกเลยนะคะ
ครับ ได้ครับ
โอเค
ได้เลยครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูรุ่นเล็กนะคะซึ่ง SC Bar จะพาไปเดินสนามนั่นแหละปีนี้ล่ารางวัลเนาะ
ครับ
พันธุกรรมมีแต่เด็ดๆแล้วก็ตัวมีแต่สวยๆนะคะอยากดูตัวจริงเยี่ยมชมฟาร์มได้ที่ อำเภอชัยบาดาลเนาะ
ใช่เวลาครับ
ตำบลนาโสมใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะตำบลนาโสมอำเภอชัยบาดาล
เดี๋ยวตัวนี้ก่อน
จังหวัดลพบุรีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเยี่ยมชมได้เลยนะคะ บรรยากาศของฟาร์มดีมากๆท่านผู้ชมอยู่ติดภูเขาเลยค่ะบรรยากาศลมถ่ายเททั้งวันเลยค่ะท่านผู้ชมดูนะคะบรรยากาศถ่ายให้ดูบรรยากาศ
เนี่ยตัวเนี้ย อ่า
SC Bar วิววัวหลักล้านก็วิวก็หลักล้านเหมือนกันค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
นะคะ ดูนะคะบรรยากาศ ข้างหลังเดี๋ยวค่อยดูกันเนาะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน
ค่อยๆมันเพิ่งลุก
นี่ตัวนี้ก็ได้ค่ะ
วนหัวขึ้นบนเนี่ย
โอ้มาเลยตัวนี้เป็นรุ่นเล็กนะคะ
ใช่ครับตัวนี้
รุ่นเล็ก อายุเท่าไหร่คะ
อายุ13 เดือนครับ
ตัวนี้ 13 เดือน
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ เป็นลูก
ก็ตัวนี้เป็นลูก มาริโน
โอ
ลิคิวอินเด็ก้ชัน435ครับ
ค่ะ
เป็นน้องสาวตัวเมื่อกี้นี่ครับตัว120 SC bar 120ตัวเมื่อกี้นี่เลยครับ
อ๋อเป็นน้องสาวของตัวนั้นเลย
เป็นน้องสาวใช่ครับ
จากพ่อแม่คนเดียวกันเลยตัวเดียวกันพ่อ
พ่อคนละพ่อครับ
อ๋อคนละพ่อแต่แม่เดียวกันอ๋อตัวนี้นะคะ
แต่แม่เดียวกันเลยครับใช่ครับ ตัวนี้ครับ
ความโดดเด่น
<coughs> แต่ความลึก
ได้เรื่องความลึกเดี๋ยวดูความลึกยังไงคะน้องเอิร์ธ
ครับแล้วก็ ช่วงท้ายเหมือนกันครับตัวนี้จะเป็นความลึกช่วง
ค่ะ ค่ะ
คือ เขาจะเป็นบล็อกเลยครับเป็นสี่เหลี่ยมเป็นบล็อกขึ้นมาครับแล้วก็มีแนวสันหลังที่ตรง
อ๋อเป็น นี่คือความโดดเด่นของเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะโอ้โหนะคะท่านผู้ชมค่ะอายุ13 เดือนเองตอนนี้ก็ลงประกวด
ใช่ครับ คือสนามที่แล้วได้
โอ้
reserve calf มาครับ
มีรางวัลตบท้ายมาแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็
ใช่ครับได้ reserve มา
ปีนี้ก็จะลงประกวดอีกรอบนึง
ใช่ครับ
นะคะ ลองดูนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ SC Bar นะคะพัฒนาพันธุกรรมวัวได้เด็ดๆมากขึ้นแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะดูความแตกต่างจากครั้งที่แล้วที่คุณแบบมาเมื่อ2
<laughs> ครับ
ปีที่ผ่านมา
ครับ
กับตอนนี้นะคะมีความแตกต่างมากนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวดูตัวต่อไปค่ะ
<laughs>
ดูมาเลยตัวต่อไปกันเลย
แป๊บนึงครับ เดี๋ยวมาตัวนู้นมา ไปเอาเชือกสีแดงไปเลย
โอ้โหบรรยากาศ ดีมากๆค่ะท่านผู้ชม
ครับ <laughs> ลม
ลมโกรกทั้งวันค่ะท่านผู้ชมโอ้ มานะคะเหลือ2ตัวนี้ ขอนอนหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็จะเป็น คือวัวประกวดรุ่นนี้จะเป็นวัวที่เกิด ในแบรนด์ของ SC Bar ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับในแบงค์
อ๋อ เป็นแบรนด์ที่เป็นตัวแม่จากของเราเองด้วย
ใช่ครับ
อ๋อโอเคค่ะท่านผู้ชมค่ะดูสิคะ พัฒนา พันธุกรรมไม่มีคำว่าสิ้นสุดจริงๆค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวนะคะที่
โอ้นี่คือ ครับ
จะลงประกวดในซีซั่นนี้นะคะ โอเค
เจมาหัวขึ้นนู่น
โอเค
เฮ้ย
ทำได้เลยค่ะไม่เป็นไร
โอเค
โอเค สวยงามมากนะคะตัวนี้นะคะพูดถึงพันธุกรรมแล้วก็ตัวเขาเองเลยค่ะ
พอ ตัวนี้เป็นพ่อเขาเป็น CT 4/14เป็นลูกจูดครับ
อ๋อเป็นลูกของจูดค่ะ
ใช่ครับส่วนแม่เป็น V8 51/6
ค่ะ
ครับ
ความโดดเด่นของวัวตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้คือยาวครับ
ในลำตัวที่ยาว
มีความยาวครับแล้วก็มีความลึก แต่เด่นๆเลยคือความยาวของเขาครับ
ค่ะ อันนี้คือจุดเด่นของเขาเลย
ใช่ครับความยาว
ความยาวของเขาตัวนี้จะรุ่นเดียวกันกับตัวเมื่อกี้ไหมคะ
คนละคลาสครับ
อ๋อคนละคลาส
ใช่ครับตัวนี้จะอยู่อายุประมาณ10 เดือน
อ๋ออันนี้10 เดือน
ใช่ครับ
ค่ะโอ้ได้ค่ะ
10 เดือน11 เดือนครับอยู่ใช่
10 เดือน11 เดือนแต่เมื่อกี้ 13 เดือนก็จะอยู่อีกคลาสนึง
เมื่อกี้ 13เดือนใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะโอ้นะคะโอเคมาตัวสุดท้ายของเรานะคะ
ครับ
ของวัวประกวดของเอสซีบาร์ในฤดูกาลนี้
ครับ ครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาท่านผู้ชมไปดูคลิปวัวแม่พันธุ์ของที่นี่นะคะแล้วก็ แปลงปล่อยของที่นี่ การปล่อยแปลงของที่นี่เลี้ยงวัวแบบไหนการเลี้ยงวัวของเอสซีบาร์เลี้ยงยังไงให้วัวมีสุขภาพที่ดีแล้วก็วัวที่มี
ครับ
พันธุกรรมที่เด่นๆนะคะเดี๋ยวมาเรียนรู้กันในคลิปหน้า ค่ะตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้อยู่อายุเขา9 เดือนครับเป็นลูก เป็นลูก ลิคิว435วันนี้น้อง435แหละครับ
ค่ะ
ส่วนแม่เขาเป็นลูกวินเชสเตอร์ครับ
โอ้โหบนดูสายวินเลยตัวนี้อายุเท่าไหร่คะ
ครับ อันนี้อายุ9 เดือนครับ
9 เดือนอ๋อเป็นรุ่นเล็กกว่า
ใช่ รุ่นเล็กกว่าครับ
อ๋อจะอยู่คนละคลาสกับ 3 ตัวนั้นเลยอ๋อทั้ง3 ตัวจะอยู่คนละคลาสเลยโอ้โหแต่ความสวยไม่มี
อยู่คนละคลาสกันทั้ง 3 ตัวเลยอยู่คนละคลาสกันใช่ครับ ครับ <laughs>
ไม่ลดเลยนะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็น โดดเด่นเขาคือมัดกล้ามเนื้อ
มัดกล้ามเนื้อครับ
ช่วงท้ายครับแล้วก็มีกระดูกครับมีกระดูกที่ ค
โอ้โหสุดยอด
ื อถ้าถามเป็นตัวเมียก็พอสมควรครับ
ค่ะ
กระดูกของเขาแล้วก็มีแผ่นหลังที่กว้าง
โอ้โห โอ้โห นี่นะคะความโดดเด่นของวัวตัวนี้นะคะทั้ง3ตัวเลยนะคะในรุ่นนี้ก็คือ9เดือน
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็
11
11 เดือนแล้วก็ 13 เดือนซึ่งก็อยู่เป็นวัวที่เราคัดของเป็นวัวที่เกิดจากของเอสซีบาเอง
แล้วก็ 13 เดือนใช่ครับ ครับ
นะคะจากแม่พันธุ์
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ของเราเองแต่สังเกตเมื่อกี้น้องจะพูดถึงพ่
ข้องัว
อวัวที่ชื่ออะไรนะ
Rescue Invasion
เห็นมีหลายๆตัว
หลายตัวครับ
คือการปูพรมของที่นี่เหรอคะ
ก็ ไม่ครับแต่คือส่วนหนึ่งเลยคือ ผมว่าผมชอบเกี่ยวกับเรื่องการให้กล้ามเนื้อ แล้วก็คือแบบ เขาเรียบครับเขาดูเขาเรียบ
ค่ะ
แล้วก็ อย่างโดดเด่นเลยคือกล้ามเนื้อครับ กล้ามเนื้อ
ของพ่อพันธุ์ตัวนี้
ใช่ครับ
มันตอบโจทย์กับแม่พันธุ์ของเราที่มีอยู่
ใช่ครับ
ค่ะก็เลยเลือกที่จะใช้พ่อพันธุ์ตัวนี้เข้ามา
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ โอเคค่ะท่านผู้ชมค่ะหลายๆคนก็คงจะถามว่าพ่อพันธุ์ตัวนี้ตัวไหนเดี๋ยวจะไปเอารูปให้ดู
ครับผม
<laughs> นะคะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ SC Bar นะคะ
<laughs> ครับ
สำหรับการลงประกวดใน